สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนตกค่ะทุกคนช่วงบ่ายตอนนี้เวลา6 โมงเย็นค่ะ โอ้โหเปียกแฉะไปหมดเลย ไปทำงานนะคะเพิ่งกลับมานะคะทุกคน แต่ตอนนี้นะ จะไปร้านค้า จะไปกับน้อง น้องวิว จะไปซื้อ อะไรเนาะซื้อ ไอติมเนาะ ตอนอยากซื้อเกมนั่นแหละ อันนี้ค่ะ ดูน้ำค่ะดูน้ำค่ะ
โอ้ โห
น้ำไหลน้ำไหลนอง
น้ำ เร็วอ่ะ น้ำไหลเร็วมาก
อืม
ไว้ไหนวะ
มันถือมัน
ไม่ถึง
ดูที่ในรถมาไหมเอาไปไป
ไม่มี อะไร โอ้น้ำโคตรแรง เอ๊ะไม่มีเลย เอ้ยซื้อกันฝน
<laughs>
กันฝนดี
มาค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวพาเดินตากฝน ไปร้านค้าในซอยนี่แหละ พอดี <laughs> หัวนี่ ทำสีมาก็เลยแรปไว้ โอเค ฝนตกอ่ะเฮ้ยอย่าไปเดินอย่างนั้นมาเข้าห้อง นะ
ไม่
มันจะเปียก
มันอันนี้มันนี่ไงมันใต้นี้มัน cover
เดี๋ยว
It's cover. I'm cover.
ยังเอา ไป
I'm cover, not like you.
เทปเวอร์อะไรไม่เทปเวอร์
Down. I cover. I was kidding. <laughs>
พาลูกชายไป ซื้อเกมพี่น้อง
อามี่ระวังนะ
ย่างไปอีกนั่งไปอีก ตอนก็เล่นใน YouTube บ้างแล้วก็ซื้อบ้างนั่นแหละ มันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ถ้าซื้อออนไลน์น่ะ มันจะแพงกว่านี้อีก
เอาเหรอ
สมมติมัน10 ดอลใช่ไหมให้ไปประมาณ20 ดอลแต่ว่าไม่คุ้ม
เหรอ
อือฮึถ้า25 ดอลเนี่ย บางคนนะ ขาย ที่ไดรี่เขาซื้อไหมมันขาย10 ดอล
จ้ะ
ทีเนี้ย เขาก็ไปขายในเว็บเขาก็ขายมากกว่าเป็น25 ดอล25 ดอลเนี่ยสามารถไปซื้อ อีกอันนึงได้เลยเพราะว่าเนี่ย ไม่คุ้ม ซื้ออะไรไม่คุ้ม
เห็นโรงเรียนบอกว่าจะ อะไรนะจะให้รางวัลนะวันไหนนะ
อ๋อ
รางวั
วันไหน
ลกีฬาน่ะ
อ๋อ รักบี้เหรอ
อืม
อ๋อไม่
ใช่ค่ะ จะจัดวันไหนนะ
ไม่รู้เนี่ย Friday มันก็ Assembly
ฝนตกแรงแล้วค่ะทุกคน ร่มค่อนข้างดีเพราะว่ามันใหญ่ แล้วก็นางเอ้ยนางยืนนาง ยางตากฝน
ต้องวิ่งเป็นไม่ถึง10 นาที ต้องมา2 นาทีก็ไม่ถึงครับ แหม
ไม่ต้องวิ่งหรอกมันเรากระเป๋าตังค์เปียก
ใส่หัว
เออ แบบทำสี
ขอทำสีใหม่ก็
ทำสีผม แรปมาทุกคน <laughs> ก็เลยแบบ ประมาณนี้แหละ โชว์ให้ดู โอ้ยตกตกตกหนักตกหนักอยู่ ช่วงบ่ายตกมาตั้งแต่บ่ายไหนบ่าย 4แล้วเนี่ย ฝนตกฝนตกพี่น้องพายางฝนตกละมาเมืองน้ำมันไหลหล่นมันหล่น หล่นไอ้นี่ หล่นถนน
โอ้ ดูดิ เฮ้ย
อืม
แต่ว่าอย่าไป อะไรมันมี ไวรัสแบคทีเรียอะไรอะ วันนี้ก็โควิดได้ออกไปแล้วมั้ง ที่ไทยอ่ะโควิดได้ยังไม่มีแล้วมั้ง เพราะว่า
อืม
เป็นปีแล้วอ่ะ last year หรือว่า 2 years ago อ่ะ
อืม
มีโควิด ซึ่งผมได้มาจากเพื่อน อย่างเงี้ย ผมยังไม่รู้ไงเพราะว่าไม่มีอะไร
อืม
เรื่องกินข้าว เรื่องกินข้าวไม่อร่อยเพราะว่าไม่รับรส ทีเนี้ยก็เลยรู้ว่าเออเราเป็นโควิดก็เลย พยายามที่ไม่ไปพยายามที่แบบตื่นแบบเช้า แต่ มันเช้าเกินไป ไม่กี่โมง
อืม
เที่ยงคืน ว่าเที่ยงคืน
อืม
เพิ่งมาตื่นมากินน้ำ
อืม
มันนอนไม่ได้อ่ะ
อืม
นั่นแหละจะอ้วกอ่ะตอนนี้เป็น ไม่รู้เหมือนไข้นั่นแหละแต่ว่า มันไม่เหมือนมันไข้ มันไข้เหมือนกับที่ผมไปเข้าโรงพยาบาลวันนั้นอ่ะ
อืม
มีไข้แบบนั้นเลย โอ้เป็นโค ก็ต้องกินยา ยาขมๆอ่ะ โอ้โห ยาโคตรขม อะไร
ผมเป็นยาหวานเป็นลมขมเป็นยา
<laughs> มันเป็นโรคขมยา เลย
ถ้าหวานก็คือเป็นลมไงก็คือแบบเป็นน้ำตาลเงี้ยกินแล้วไม่ดีต่อสุขภาพ
อ่า ขมล่ะ
ขม ขมก็เป็นยา
ยาทำอะไร
หายไง
<laughs> มี รู้ไหม ถ้าเรากินตามหมออ่ะ มันจะไม่หาย มันจะหายช้า
อืม
วันนั้น <laughs> ผม อันนี้ เป็น อันนี้แหมเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นร้อนใน
อืมอืม
อัมเบเลอร์ อย่างเงี้ย บอกว่าอยากกินขนม ผมอยากกินเขาเลยซัดเลย พอวันต่อมาหาย
อืม
อ่า หมอทำผิดแล้ว
ดูหญ้านี่น่ารักนะ
อะไรวะน่ะ
นี่หญ้าตรงนี้
เดี๋ยวนะ อันนี้ 6
6 ถึง 7เลย
for 7
December เขามาละมาอ๋อ Christmas tree เขาขาย
อ๋อ
ต้นคริสต์มาสที่เป็น
6 7 6 7
อู้ น้องฝนพี่น้องจ้ามืดฟ้ามัวดิน
เฮ้ยเนี่ยผมเอาไว้ใต้เนี่ยกระเป๋าผมเนี่ยมันยังไม่เก็บมันยังไม่เปียกเลย
ถึงแล้วค่ะทุกคน
เออ
เดี๋ยวเข้าไปซื้อเนาะ
นะ
เนี่ยร้านที่อยู่ติดโรงเรียนเนาะนี่โอเคค่ะ
เออ
เดี๋ยวรีบ
แค่เปียก
เข้าไปเข้าไปเข้าไปอย่ามายืนตากฝนเข้าไป
เอาไม่ได้ตากฝน
มันผา
ไม่ตากฝนเลย
ร้านนี้เขาขายดอกไม้ด้วยนะดูสิขายดอกไม้ด้วยตรงนี้
แต่มาเยอะ
โอ้เข้าไปเลือกไปเข้าไปเลือกไป
ไปซื้อ เรื่องเขาจะปิด
เข้าไปเลือกเข้าไปเลือกโอ้ดอกไม้สวยๆนะเนี่ย
เอาไปเรียกอะไรมันก็มีอันเดียว
นี่ดอกหอนไก่สวยมากเลยนี่ค่ะดอกไม้อ่ะ35 ดอล60 ดอลสวยๆทั้งนั้นเลยขอบคุณนะคะเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะไปละไปเรื่องของงามพี่น้องจ๋าไปละไปละดอกไม้งามหลายนี่ค่ะเขาเจ้าขายสุย่างแนวเหรอที่นี่ขายนมขายลูกอมขายไข่ก็ขายขายไอศครีมไอศครีมดอกไม้โอ้งามงามข้างในค่ะเดี๋ยวดูได้อะไรบ้างดูดิดอกไม้สวย I like it.
ไม่เอาอะไรหรอกอะไร
Oh my god.